สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรัก บวกด้วยเลขมงคลของคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายน พศ 2566 นะคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 นะคะธันวาถึง 14 มกราคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเราวันที่นะคะ หมอพิมพ์แล้วใต้คลิป ก็ยังมีคนถามนะคะว่าดูแบบไหนแบบตกหรือไทย หมอละกลัวกลัวอะไรรู้ไหมคะ กลัว FC หมอนี่จะเบื่อเอาซะเปล่าๆเพราะว่าหมอพูดตลอดเลยนะคะ ว่าหมอดูเป็นแบบทางโหราศาสตร์ไทยวันที่หมอยังบอกด้วย แล้วใต้คลิปก็พิมพ์เหมือนกันนะคะ แล้วอธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนา ถ้าคุณผูกดวงแล้วอยู่ลัคนาธนูก็ดูได้ นะคะแต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้หมอพูดตลอดเลย ว่าเป็นดวงโดยรวม คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ อยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทาง เป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือไพ่อยากจะบอกจะเตือนอะไร เราจะได้มีสติจะได้รู้สึกอ๋อเราควรทำแบบไหนไม่ควรทำยังไง หรือสร้างบุญอะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้ มารับชมรับฟังกันนะคะ ถ้าพูดถึงความรักไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมาฟังกันนะ ก่อนอื่นนะคะไพ่นางฟ้าขึ้นมาธนูนะคะ New Love รักครั้งใหม่มาแล้วนะคะ รักครั้งใหม่ ถ้าท่านใดโสดจริงๆนะคะ New Love มาแล้วรักครั้งใหม่ หรือบางคนอาจจะเป็น คนเก่านะคะกีฟนะคะ คนเก่าที่อาจจะเคยห่างเหินกันไปไม่ หรือที่ผ่านมาเราไม่ได้ดูแลใส่ใจกันให้มากพอ อาจจะเป็นคนเก่าที่มาในรูปแบบเวอร์ชั่นใหม่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วไพ่ Stay นะคะ optimistic หมายถึงว่า อย่าหมดศรัทธาหมอไม่ได้บอกว่าให้งมงายนะคะ บางท่านอาจจะคิดว่าโอ้ที่ผ่านมาเราเจ็บมาเยอะนะคะ อันนี้เนาะเราเคยเศร้าผิดหวัง นะคะโดนทุ่มเทให้ความรัก แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าเรา เราอาจจะ เป็นแค่ judgment นะคะ เป็นแค่ เวรกรรมที่ทำให้เรามาเจอคนนี้แล้วชดใช้ให้หมดนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่า ให้เราดึงพลังงานที่ดีๆนะคะ ความรักที่ดีอาจจะรอเราอยู่ก็ได้นะคะ ธนูตรงนี้มาฟังกันเนาะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างห้าถ้วยอะนะคะ ห้าถ้วยสำหรับนี้มันเหมือนเราเศร้า เราคิดถึงแต่เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวเดิมๆถ้าคนไหนที่เคยมีความรักที่ผ่านมา แต่ถ้าคุณไม่เป็นแปลว่าคนนั้นนะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะเขาเศร้า และ The Devil นะคะไพ่ใบนี้คุณเห็นไหมคะ เราเอาใครออกจากหัวไม่ได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แต่ในความสัมพันธ์นั้นเราไปจับได้ไปโป๊แตกมันพังในความรู้สึก The Tower เนาะนะคะ เป็นดาวอังคารจร แล้วที่ผ่านมาระวังนะคะ อันนี้มันอาจจะเกิดขึ้นแล้ว หรือถ้าท่านใดยังไม่เปิดก็คือระวังอุบัติเหตุนะคะ The Tower เนี่ยเนาะคะอุบัติเหตุที่ มันเป็นอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหันนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็โยกกับไพ่พระนะคะ หมออยากแนะนำให้ไปสร้างบุญโดยการ บูรณะนะคะ วัดวาอาราม บูรณะพระพุทธรูปนะคะ หากสิ่งใดจะแตกหักพังในชีวิตและทรัพย์สินข้าพเจ้าก็ขอให้ นะคะผ่านพ้นไปเนาะตรงนี้หรือนะคะเราก็มีสตินิดนึงในช่วงเวลานั้นๆ และ Wheel of Fortune นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมุนเวียนเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะธนูไพ่คามา นะคะใครทำสิ่งใดไว้ก็จะได้รับผลการกระทำอย่าลืมนะคะกรรมไม่มีใครแก้ให้เราได้เพราะว่าเราทำมันผ่านมาแล้วไงทั้งดีหรือไม่ดีมันจะย้อนสอนหาเราทุกคนนะกรรมแก้ได้คือแก้ที่ตัวเราเราไม่ทำแบบนั้นอีกเราต้องรู้ตัวก่อนนะคะความดีก็จะมาหมุนนะคะมาทำตอบแทนคุณส่วนคนที่ไม่โอเคกับเราก็ปล่อยเขาไปเขาจะได้รับผลของกรรมนั้นนะคะ Wheel of Fortune นะคะโชคชะตาได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ขึ้นมาถ้าโสดอันนี้หมอพูดก่อนนะโสดคุณจะได้พบรักใหม่ New Love ขึ้นมานะคะ ท่านบอกจงศรัทธานะคะไพ่ตรงนี้แต่หน้าไพ่มันคือการอธิษฐานขอพร นะคะ หมอว่าคู่ที่ เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมาคุณจะได้มาเจอกันเหมือนบุพเพสันนิวาสเห็นไหมคะ Empress คู่กับ Emperor ราชาคู่กับไพ่จักรพรรดินี นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมามันยากนะคะที่จะได้เจอคุณจะได้เจอนะคะคู่กัลยาณมิตรนะคะคู่ที่ พรหมลิขิตนำพามาเจอกันเป็นเพราะโชคชะตาวาสนาคนที่ศีลเสมอกันคนที่รักและเมตตาและเอื้ออาทรและเกื้อกูลนะคะจะกลับมานะคะอาจจะคู่จากอดีตภพชาติก็ได้ส่วนท่านใดหมอไม่รู้นะทำไมไพ่ขึ้นมาแบบนี้ ท่านใดที่รอสิ่งเก่าๆคนเก่าๆของคุณอาจจะวนกลับมานะคะกลับมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะกลับมาคราวนี้หมอว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาเหมือนเขาได้ไปตกตะกอนความคิดอะไรบางอย่างที่ไม่มีคุณเพราะว่าคุณเป็นพ่อพระแม่พระของเขา นะคะตรงนี้แต่รู้ไหมคะไพ่ตกตำแหน่งอนาคตใกล้ๆ คุณเป็น9เหรียญซะแล้ว9เหรียญเนี่ยไพ่น่ะไพ่ในตำนาน คือเหมือนเรา คือวันเมื่อวันเวลาผ่านไปเราอยู่ได้นะคะแล้วอยู่ด้วยดีแล้วมีความสุขด้วยนะคะที่ผ่านมาเราเจอเรื่องอะไรมาเยอะแยะทำให้เรามีประสบการณ์ทำให้เรารักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำงานเรียนหรือทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะคุณรักตัวเองดูไพ่ขยายนะคะ The Empress ผู้นี้ไม่ได้เฝ้ารอใครแล้วเพราะว่าคุณเคยให้หมอเชื่อว่าธนู หมอมินก็เป็นคนธนูธนูเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่เสียสละอันนี้หมายถึงธนูแท้ๆนะคะหมอไม่ได้บอกว่าธนูทุกคนเป็นอย่างนั้นนะแต่ส่วนใหญ่ชอบสร้างบุญชอบสร้างกุศลนะคะแล้ว ขี้ใจอ่อนด้วยหมอบอกเลยนะคะถ้าใครมาขอโทษคนนั้นนะคะถึงแม้เขาจะทำผิดกับเราเราก็ให้อภัยแต่เราอาจจะไม่สูงสิงเราก็ได้นะคะตรงนี้หมอบอกเลย สองถ้วย โสดนะคะพบเจอคู่นะคะคนที่เคยอธิษฐานขอพรตามกันมาคุณจะได้เจอความรักนะคะที่เกื้อกูลและเมตตาต่อกันส่วนบางคนจะได้กลับมาคืนดีกันนะคะถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันอันนี้หมอพูดตรงนี้จริงๆนะคะถ้าไม่ใช่มันต้องจบแล้วคุณจะได้พบรักใหม่ แต่คุณไม่ได้รีบนะคุณจะเป็นคนที่มีสติเป็นคนที่รู้สึกว่า เนี่ยค่ะเหมือนคุณรู้สึก อยู่กับตัวเองแล้วสบายใจมากกว่าพักเบรกพักใจคุณไม่ได้รีบร้อนในความสัมพันธ์ นะคะแต่จะมีคนเข้ามานะคะตรงนี้ มาดูที่ผ่านมานิดนึงธนูอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะมังกรลัคนามังกร ราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับคุณก็ได้นะคะตรงนี้นะ ธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ มาดูกันนะคะ เด็กถือดาบบางคนคุยกับธาตุลมนะคะตุลกุมเมถุนหมอพูดไปแล้วที่ผ่านมาถูกปิดกั้นมีกำแพงกันไหมหรือโดนบล็อกกันไหมนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ ความรักความสัมพันธ์หมอว่าคุณคงพยายามมาเยอะแล้วในการ รักคนนี้ดูแลคนนี้นะคะแต่ได้มาซึ่งความน้อยใจเสียใจเจ็บปวดเป็นรักสามเศร้านะคะ คุณเข้าไปอยู่ในสามเศร้าที่เราไม่รู้ตัวหรือเขาดึงใครเข้ามาก็ได้นะคะจติกชาวตุลลัคนาตุลความรักคุณอยากได้ความรักที่เท่าเทียมอยากได้ความรักที่ยุติธรรมนะคะเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน คิงถ้วยอันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะสตาร์ชาวกุมลัคนากุม ควีนเหรียญเนาะอันนี้ธาตุดินกันเมื่อสมมังกร The Tower ขึ้นมา2รอบแล้วนะคะตรงนี้นะ สี่เหรียญ10ดาบ9ดาบ6เหรียญนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็1ถ้วยนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น The Fool นะคะตรงนี้นะ ออกมาแล้วนะคะ มาดูที่ผ่านมากันบ้างเป็นยังไงธนู เนี่ยหมอบอกเลยนะคะ6เหรียญเนี่ย ไพ่สลับกันได้เนาะอ่านนะคะคุณคงจะทุ่มเทให้ใครมากมายเช่นไม่ว่าจะ support ทางด้านการเงินบางท่านก็ support ทางด้านจิตใจคือเอาง่ายๆเหมือนคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ใจให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆกับเขา นะคะ support เขาดูแลเขาดีเหมือน นะคะเหมือนคุณแม่คุณพ่อดูแลลูกๆเลยนะเพราะ Empress ตรงนี้เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะแต่ที่ได้กลับมาคือคนที่กักความสัมพันธ์หรือเขารักแต่ตัวเอง นะคะ ใจคุณพังเนาะหรือคุณไปจับได้ไปโป๊แตกบางสิ่งบางอย่างมา10นะคะ10ดาบตรงนี้นะเหนื่อยนะคะโดนแทงข้างหลัง หรือที่ผ่านมาโดนหลอกโดนโกงนะคะธนูเนี่ยนะคะหมอบอกเลยเนาะให้ปล่อยมันไป นะคะคนที่ทำไม่ดีเขาก็จะได้ไม่ดีเองเพราะว่า คุณยังเชื่อว่านะสิ่งดีทั้งหลายนะคะมันจะตอบแทนเราเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นคนมีครูบาอาจารย์นะคะตรงนี้นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษามีดาวพระเกศปกปักรักษาด้วย ความรักความสัมพันธ์คุณรักเขามากคุณถือเขาไว้อยู่ในมือบางคนนะคะโดนเทหรือคุณเทใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว เกิดการน้อยใจเกิดการอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ยุติธรรมในสิ่งที่คุณทุ่มเทคุณคิดว่าเขาไม่รักเราเลยเขารักแต่ตัวเขานะคะความรู้สึกหรือกักความสัมพันธ์ ตรงนี้นะคุณอยากได้ความรักที่เท่าเทียม แต่มันแปลกเนาะบางคนเนี่ยคุณเอาใครออกจากหัวไม่ได้ นะคุณมูฟออกมาทั้งที่คุณไม่ได้อยากจะมูฟหรอกค่ะ นะมาดูกันนะธนู เขาไม่ให้สถานะกับเราเลยบางคนนะคะ The Fool ตอนนี้คุณเป็นอิสระละมาดูกันนะธนู คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ยนะเขาเป็นยังไงบ้างมาส่องดูกัน นะส่องดูตัวตนของเขา นะคะ ไพ่ออกมา2ใบเลย Knight ถือถ้วยมีคนแอบชอบคุณนะคะ Knight ถือถ้วยเนี่ย ความรักครั้งใหม่คุณอาจจะมาทางสายงานทางสายเพื่อน นะคะหรือเริ่มจากการเป็นเพื่อนกัน หรือมีคนจะมาง้อคุณก็ได้นะคะ Knight ถือถ้วยใบนี้2ถ้วยนะคะคุณคงมีใจ นะคะถ้าอย่างนั้นมันคงไม่2ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ ดูนะคะตรงนี้นะเหมือนกันเลย ขอดูอีกนิดนึงนะคะ1ดาบนะคะคือความชัดเจนที่เขาอยากจะให้คุณนะเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วล่ะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎมีความรักที่เดินคือเดินทางไกลหรือคนไกล หรือไม่ก็ความคนรักคนนี้ของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการขนส่งเกี่ยวกับรถนะคะตรงนี้ได้นะ นักออกแบบสถาปนิกนะคะ1ถ้วยนะคะ เกี่ยวกับอาหารการกินได้นะคะ The Hermit เป็นครูอาจารย์เป็นแพทย์เป็นหมอก็ได้นะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากัน นะคะเกี่ยวกับอสังหาก็ได้นะคนที่จะเข้ามานะคะ คนนี้เป็นคนโปรไฟล์ดีนะคะ The Star เนี่ย8ไม้เท้านะคะ King ถือถ้วยเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้ก็ได้ The Lover คนนี้เป็นคนมีเสน่ห์นะคะนี่เมถุนลัคนาเมถุนนะ The Empress นะคะ มาดูกันนะคะทีนี้ มาดูกันว่าเอาคนที่มีประเด็นก่อนนะคะคนที่มีประเด็น หมอว่าเขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครคนใดคนหนึ่งที่เขารู้จักเขาคุ้นเคยก็ได้นะคะคนดีลเก่าเพื่อนเก่าแฟนเก่าอย่างนี้ก็ได้นะคะตรงนี้ นะความสัมพันธ์นี้หมอว่าปล่อยเขาไปนะคะปล่อยเขาไปก่อน และบางท่านนะคะหมอว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ คนคนนี้เห็นไหมคะทั้งหนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ เหรียญก็คือการจับต้องได้ก็คือเขาคบกับคุณแล้วมันเหมือนหมายถึงความมั่นคง นะคะหมายถึงว่า เขาไม่ได้เอาเราไปหลบในซอกหลืบไหนนะคะถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกหมายถึงว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเราแล้วนะคะใช่สำหรับกันและกันแล้วเพราะสองถ้วยขึ้นขนาดนี้ นะอาจจะมีคนบางคนมาง้อคุณด้วยแล้วความสัมพันธ์นี้หมอว่าเขารู้สึกดีกับคุณเป็นความรักที่สื่อสารเป็นความรักที่ โปรไฟล์ดีเนาะคนนี้นะคะแล้วก็หนึ่งดาบคือความชัดเจนเป็นคนเก่าคนไกลบางท่านเป็นคนที่ห่างไปวนกลับมาด้วยนะคะแต่ถ้าโสดสนิทหมอว่าจะมีความรักทางไกลนะคะตรงนี้นะหรือมีคนแอบชอบคุณก็ได้คนคนนี้ถือว่าถ้าท่านชายจะเจอเพศหญิงที่เป็น Empress แล้วล่ะค่ะ ถ้าท่าน ถ้าท่านหญิงก็จะได้เจอ Emperor นะคะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่มั่นคง นะคะระดับหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้หมอขอดูคนที่มีปัญหาบ้างนะคะ ขอดูคนที่มีประเด็นนะคะสี่ถ้วยนะคะหมอขอดูให้อย่างนี้เลยดีกว่า8ดาบนะคะ3ไม้เท้า ทำไมเขานิ่งเขาเงียบนะคะตรงนี้3เหรียญหมอว่าเขาไปคุยกับคนเดิมๆคนเก่าๆคนคุ้นเคยแฮงแมน2ดาบสับสนนะคะจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ตรงนี้3ถ้วยนะคะ หมอว่าถ้า ตอนนี้นะคะความรู้สึกของเขารู้นะคะไพ่8เหรียญ คนคนนี้นะคะบางคนเป็นคนขี้เบื่อไม่ได้พอใจอะไรง่ายๆเขาไปโฟกัสในสิ่งที่เขาจะทำเรื่องเงินเรื่องงานนะคะความสัมพันธ์ของเขา6เหรียญไพ่ตรงนี้มันความรักที่ไม่เท่าเทียม หมอว่าถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินแปลว่าเขามีปัญหาเรื่องความโดดเดี่ยวความน้อยใจ แรกๆเข้าไปคิดว่าใช่แต่ตอนนี้เขารู้สึกสับสนแล้วค่ะซับซ้อนในตัวเองจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์หมอว่าเขานึกถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะตรงนี้ เนี่ยคนที่เคยหันหลังให้คุณนะคะ มาดูกันเนาะว่าคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยนะคะหรือคนที่เป็นประเด็นเนี่ยแหละเขาคิดและรู้สึกยังไงกับธนูบ้าง ใบแรกไนท์ถือถ้วย นะคะอันนี้มีคนอยากมาง้อคุณนะคะใจเขานึกถึงคุณอยู่ The World นะคะเป็นคนไกลเป็นคนทำงานในองค์กรต่างประเทศต่างชาตินะคะ กำลังคิดอยู่2ดาบนะคะสับสนเอายังไงต่อหรือพอแค่นี้จะกลับมาคุยหรือจะทำยังไงหมอว่าเขากำลังนิ่งเงียบนึกถึงนะคะ Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์หมอว่า เขาอยากวนกลับมาเพราะว่าดูนะคะคุณคือคนที่ซื่อสัตย์กับเขาดูแลเขาดีที่สุดใส่ใจให้มากที่สุด ตอนนี้เครียดมาค่ะคิดเยอะคิดมาก2ถ้วยนะคะหมอว่าเขาอยากกลับมาคืนดีกับคุณตอนนี้ Emperor นะคะ ราศีเมษหรือต่างชาติหรือคนทำงานในองค์กรต่างประเทศ Death นะคะพิจิกลัคนาพิจิกคนที่จบไป อยากวนกลับมานะคะอันนี้นะหมอพูดอ่านตามไพ่นะคะ Justice The Sun นะคะ บางคนมีอีโก้นะคะคนคนนี้เนาะอีโก้มีทิฐิ ก้าวไม้เท้านะคะ เขาบอกเขาก็เจ็บ <laughs> นะคะ นะคะ2ไม้เท้านะคะ หมอมาดูกันนะคะทีนี้นะเอาคนที่มีประเด็นคนที่มีประเด็น หมอว่าอันนี้อ่านตามไพ่นะคะมีคนที่นึกถึงคุณนึกถึงเรื่องราวเดิมๆเก่าๆอยากมาง้อคุณคนที่คุณเคยจบกันไปแล้วห่างกันไปแล้วเป็นคนเก่าคนไกลคนที่ห่างไปนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ความรักนี้เขาไปชั่งใจจะติกนะคะคนเราเมื่อไม่ไปเจอโลกใบใหม่ จะไม่รู้หรอกค่ะ จะไม่เกิดการเปรียบเทียบ จะไม่รู้เกิดการชั่งใจ ว่าคุณนี่แหละคือคนที่ดีและใช่ที่สุด ดูแลเขาได้มากที่สุด เอาใจใส่เขาที่สุด แต่อย่าลืมนะคะ ความรักตอนที่อยู่มันถึงมีค่า เห็นค่าของคนที่ยังคบ แต่พอหายไป นะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณไปคบกับใคร แล้วไม่ได้ดิบไม่ได้ดีเหมือนที่คนที่คุณทิ้งมา มันจะสร้างรอยแผลให้คนที่เขาเจ็บนะคะ ตรงนี้อะ ไพ่ตรงนี้หมอว่าเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่นะคะ เขาอยากคืนดีกับคุณเนี่ยไพ่สองถ้วยขึ้นมา ส่วนคนที่โสดหมอว่า คนคนนี้นะคะ เขามองคุณว่าเป็นเดอะซันให้ความสุขกับเขาความสบายใจ เขาเจอคุณแล้วเขายิ้มได้นะคะหมอว่านะคะ เขาชอบคุณก็คุณก็คงมีใจอะค่ะ แต่คนนี้อาจจะเป็นคนที่หรือคุณก็ได้นะ คุณเคยเจ็บ เคยเสียใจ เราเลยกลายเป็นว่าคุณเห็นไหมคะไพ่ที่อยู่9เหรียญไพ่ตกตำแหน่งอนาคตใกล้ๆนี่ด้วยคือ คุณจะรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้อยากมีความรักหรือเราอยากอยู่กับตัวเองสบายใจมากกว่าหรือกลัวความรักนะเราไม่ได้กลัวหรอกบางคนบอกถ้าดีๆก็นั่นแหละค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าใครดีหรือไม่ดีนะคะ ถูกไหมเราก็เลย อยากจะพิสูจน์อยากคบนานๆหน่อยใช้เวลานิดนึงนะคะ ตรงนี้ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่ Emperor ตรงนี้ นะคะ ตรงนี้เป็น Empress การเจอคุณเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนที่เฝ้ามองคุณอยู่หมอว่าเขาจะให้ความรักและความเท่าเทียมกับคุณนะคนนี้ก็เป็นคนที่เลือกคนนึงแหละ นะคะ The World นี่เป็นไพ่ของการเรียนรู้การตื่นรู้ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ลองคุยลองศึกษากันดูนะคะอ่ะ ทีนี้นะคะมาดูความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะของธนูบ้าง1เหรียญการเริ่มต้นใหม่นะคะกับตัวเองก็ได้นะคะ Temperance นะคะ ธนูสนใจแต่เรื่องงานนะคะคุณดูไพ่ของคุณนะ1เหรียญ Temperance นะคะตัวคุณออกมาด้วยเนาะ Queen ถือไม้เท้า9เหรียญนะคะ ชาวธนูตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณโฟกัสไปที่การเงินการงานอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขมีความสบายใจคนโสดนะคะพักเบรกพักใจ ซะมากกว่านะคะแต่ความรักก็มีเข้ามาแต่คุณจะไม่รีบร้อนไง The Emperor คนที่จะเข้ามาคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์คนที่จะพูดเรื่องอนาคตกับคุณสี่ไม้เท้าไม่ได้คบเล่นๆนะคะคนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในหัวใจเรามีแล้ว Justice นะคะ คนที่เป็นผู้ให้และได้รับคนที่จะเข้ามาเพื่อเติมเต็มความสุขความบริบูรณ์นะคะ10ถ้วยเป็นครอบครัวคุณนะคะ นะคะเป็นคนเดิมได้ด้วยบางท่านนะคะโชคชะตาวาสนานะคะจะนำพาคนที่ใช่ให้มาเจอเรา 1ดาบเนาะนะคะ The Star 8ไม้เท้านะคะ กระโดดออกมาเลย โอ้1ถ้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ตรงใจเรา และคนที่มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี support เราทั้งด้านความคิด และก็ทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ ได้พูดได้คุยนะคะ คนคนนี้นะคะ เข้ามาจริงๆนะคะ เพื่อเติมเต็มเรา10ถ้วยเนี่ย เข้ามาเพื่อสร้างอนาคตมาสร้างครอบครัวกับคุณเลย เป็นเพราะโชคชะตาวาสนานำพา นะคนนี้เป็นคนที่ให้และได้รับพอๆกัน จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของคุณ นะคะคุณก็อยู่ของคุณดีๆนี่แหละ อยู่สวยๆของคุณสง่างามของคุณ แต่เขาเข้ามา เพื่อเปลี่ยนแปลงในหัวใจเรานะคะ ตรงนี้เป็นคนโปรไฟล์ดีด้วยนะคะ เขาชัดเจนกับคุณด้วยนะคะ เขาจะพยายามเพื่อคุณ โอเคนะ หมอขอดูเลขมงคลบ้างทีนี้นะคะ ขอดูเลขเด่นเลขมงคลของชาวธนู ในวันที่ นะคะ ในวันที่16นะคะ ตรงนี้นะ16กับ1นะคะ1มิถุนา เลขมงคลของธนู อันนี้หมอก็เป็นแค่แนวทางนะคะ จัดเมนเป็นเลขตัวเลขเดิมๆนะคะ ได้จากการทำงานนะคะธนู โอเคค่ะ นะคะ คำว่าโชคลาภนะคะมันหมายถึงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทางการเงินการลงทุนที่ได้ผลนะคะกำไรเป็นกอบเป็นกำ นะคะแล้วก็ควีนถือไม้เท้าแปลว่าคุณเก่งมีความสามารถในการทำงาน นะคะตรงนี้นะเงินทองเข้ามาค้าขายช่วงนี้มีกำไรนะคะแต่ถ้าที่หมอเห็นในพื้นดวงคุณนะคะมี1มี6มี1มี9มี3แล้วก็ทะเบียนรถนะคะตรงนี้นะ ขอไพ่สรุปและแนะนำสุดท้ายของธนูลัคนาธนูนะคะทีนี้นะ ใบแรกเลยค่ะเป็นควีนเหรียญ คุณเข้มแข็งนะคะคุณอยู่ได้คุณรักตัวเองไพ่ตรงนี้นะคะเหรียญทองมันมีค่าเสมอแหละค่ะแต่คนก็ไม่เห็นคุณค่าเราก็ปล่อยไปตอนนี้เก็บนะคะเก็บความรู้สึกดีๆเก็บใจไว้กับตัวเองนะคะตรงนี้อยู่กับตัวเองสบายใจนะคะ ตรงนี้ คิงเหรียญแต่ก็จะมีคู่เข้ามานะคะในความสัมพันธ์เนาะ สองถ้วยนะคะ The Sun ความรักที่สดใสความรักครั้งใหม่ New Love มาแล้วนะคะคนที่เข้ามาเพื่อ support กันและกันนะคะจับคู่กันก็คือเหรียญทั้งคู่คู่คิงเหรียญคุยเหรียญเจอกันแล้ว support กันทางด้านการเงินการทองและ support กันทางด้านจิตใจนะคะสองถ้วย love love นะคะตรงนี้นะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ คุณจะได้พบเจอคู่นะคะ คู่เคียง คู่ที่นะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความสุขไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้เป็นความรักที่สดใสนะเป็นความรักที่รุ่งเรืองนะคะ ตรงนี้ดาวอาทิตย์เด่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะธนูอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID ไลน์อยู่ใต้คลิปก็มีนะคะ แอดไลน์ถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ